ทุกตารางนิ้วฉันรู้ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาล้างลักให้ดีๆ เริ่มตั้งแต่นี่ไปแหละเจริญพรทุกท่านว่าข้าพเจ้าต้องการอยากจะได้ขุมกำลังพังคลังสมองจากพวกท่านมาเป็นพระ คืออิฐหินดินปูนมันไม่ศักดิ์สิทธิ์หรอกถ้าจิตของเราไม่บริสุทธิ์ เราจะต้องขอแรงพวกท่านเนี่ย ขุมพลังคลังสมองความบริสุทธิ์หมดจดมันต้องเกิดจากจิต ดินฟ้าอากาศ ถึงมันจะเป็นธรรมชาติก็ตามถ้าไม่มีจิตบริสุทธิ์ละมันจะไม่มีอะไรฤทธีอิทธิพลขึ้นมาเลยท่าน มันเป็นอะไรมันจึงเป็นเพราะว่าธรรมะกับชีวิตเนาะ และสังขารเนี่ยสามประการธรรมะชีวิตสังขารทำไมมันจึงมีอิทธิปาฏิหาริย์ยิ่งใหญ่ หลับตาดูสิเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เป็นเทพเป็นพรหมก็ได้เป็นสัตว์นรกก็ได้จิตของเราเนี่ยมันทำไมมันจึงเป็นเช่นนั้น พวกคุณนึกว่า เกิดแล้วแก่เจ็บตายโม้มันไม่ใช่ท่านมันจะไปข้างหน้าอยู่กายเผาไฟแต่ใจต้องตกนิพพานจึงได้เนี่ยจึงหมดเกิดตายถ้ากายเผาไฟใจยังละเหเร่ร่อนคุณจะต้องเป็นทุกข์ต่อไป จำเลยนะ ร่างกายเนี่ยไปถึงกองฟอนเผาเรียบร้อยแต่จิตต้องไปถึงนิพพานจึงไม่เกิดแก่เจ็บตายอีก ถ้าใครจะไปก็เตรียมตัวถ้าใครไม่ไปก็แล้วไป ไม่ได้เชิญเลยเพราะว่าเกิดใครเกิดมัน ไม่ได้ขอร้องยามตายก็ตายใครตายมันเผาฝังกันไป วันพรุ่งนี้ข้าพเจ้าเมื่อเลื่อนก็จะไปเผาพระโอ้ปีนี้รวยเผาพระ <laughs> เผาพระหลายองค์ อาจารย์ นิพนธ์เนาะท่านเนี่ยขอแทรกสักนิดหน่อยว่ากล่าวมาแล้วอยากให้เห็นตัวอย่างพระแท้ๆศีล207ยังฟ้าผ่าตายดิคุณเนี่ยคุณจะไปอวดได้พวกคนศีลห้าไม่มีดิเนี่ย ฟ้าผ่าหัวตายดิเนี่ย อาจารย์นิพนธ์เป็นลูกศิษย์ข้าพเจ้ามาตั้ง30กว่าปีเนี่ย30 ปีเวลามันจำเป็นมาขึ้นไปบน ถ้ำของอาจารย์ทอยอยู่ฟ้าผ่าเปรี้ยงอยู่ตายเลยไหม ตับ แตกไส้แตกไปเลยผ่ากังกบาลเลย หมอกกระแตเลย แล้วก็เท่าทศกัณฐ์ผมมาอยู่นี่ 7,000 ปีตั้งแต่พระพุทธเจ้าวิปัสสี ข้าพเจ้าเอาอกรองรับอาจารย์นิพนธ์ท่านหัวแตกเขามาพูดให้เราฟัง ถึงขนาดนั้น ข้าพเจ้ามีจิตบริสุทธิ์รู้บอกว่าอาจารย์นิพนธ์มาวันนี้ต้องถึงสุดท้ายเนี่ยแต่ข้าพเจ้าไม่พยากรณ์เพราะว่ามันผิดวิสัย พอมากราบแทบเท้ากลับไปก็ดับพอดี พูดกันจงๆต่อหน้าพอตื่นเช้าขึ้นไปถ้ำฟ้าเปรี้ยงเดียวเสร็จแล้ว เนี่ย อาจารย์นิพนธ์นิพาทโลลูกศิษย์ที่เลี้ยงมาจะให้เป็นพระเจ้าแทนไม่สำเร็จฟ้าผ่าตายก่อน พวกท่านตุ๊ตู่เตี๋ยแต่ว่าผ้าไม่ก็ผ่าพวกท่านเพราะว่ามันรู้หรู <laughs> ผ้าไม่ผ่าคนโง่หรอก <laughs> เพราะเขาสงสาร <laughs> ไม่เป็นไรพวกคนทำอะไรก็ทำไปเถอะกินเหล้ามุสลาไปไม่เกี่ยวหรอก แล้วเขาเจ็บเขากูเอง ผ้าผ่าไม่มีหรอกแต่ว่าสำคัญอย่างข้าพเจ้าสมัยปี 07 08 ว่ามากับอาจารย์พุทธทาสอาจารย์ปัญญาแล้วก็ท่านสัญญาธรรมศักดิ์ กับคุณวิโรจน์ศิริอัตกับข้าพเจ้ามัน6คนเนี่ยมากลางที่จะเข้ามาสวนโมกเนี่ย ตอนจะเริ่มเข้ามาถางป่าไอ้ทานน้ำไหลเนี่ยวัดทานน้ำไหลเนี่ยมาถึงกลางทุ่งฟ้าเปรี้ยงลงไปละ5 ลาย 6 ลายหงายท้องหมดเลยแม่ข้าพเจ้ากับมากระแตอยู่ที่อื่นแต่อาจารย์ว่ายืนนิ่งเหมือนต่อไหม โอ้พระอริยเจ้าเด็ดขาด ข้าพเจ้าจึงมากราบแทบเท้าองค์ท่านให้เป็นพระอาจารย์ข้าพเจ้า ทุกลมหายใจเลยมีองค์เดียวเท่านั้นนอกจากนั้นลองหมดเลย แม้แต่พ่อยังลองอาจารย์พุทธทาส เพราะฉะนั้นเราจึงถือว่าจิตเนี่ยมันเด็ดขาดซะว่า ฟ้าเปรี้ยงลงทุกรูปล่มหมดเลยแต่ท่านนั่ง ยืนนิ่งมันก็ต่อยท่านเนี่ยอย่างพวกท่านมันต้องถามเลย เหลือแต่ฟันนั่นแหละนะ มีรสชาติอะไรเลย นอกจากรักกับชัง ได้ยินไหมล่ะ เริ่มแต่วันนี้ตกเลขศูนย์นะพวกท่านนะจงเชื่อข้าพเจ้านะอย่าให้เจ็บใจรักชังเข้ามาผ่านนะพนกล่าวว่าไปหยดหยอดทองร่วมข้าพเจ้าให้มันใสสดเลยกินข้าวให้อิ่มอะไรทำให้สะอาดหมดเลยสะอาดสว่างสงบหมดเลยจงเข้ามาสนามแม่พระคุณเจ้าเหมือนกัน แต่งตัวให้งดงามเรียบร้อยเหมือนกับพระเลย อย่ามาโกโลโกโสกินเหล้าเมาสุราพูดซุบซิบอย่ามาออกไปไกลๆเพราะเราจะรอพระที่นี่ ผีอย่ามาใกล้มารอย่ามาผ่านออกไปไกลๆเอาตั้งแต่วิมุตติเราไม่ต้องสร้างวิมาน เราขอบอกเลยที่นี่เราจะสร้างวิมุตติเราจะไม่สร้างวิมาน พวกท่านชอบสร้างแต่วิมาน อยู่เหมือนกับเปรตเหมือนกับเทวดาแต่ความโง่มันไม่เอาออก ข้าพเจ้าต้องการวิมุตติเพื่อจะไล่ความโง่ออกรู้เด้ ต้องบอกกัน พ่อข้าพเจ้าบอกให้สร้างวิมุตติไม่ได้สร้างวิมานอย่างพวกเธอ ถ้างั้นมันไม่สำเร็จ เอาวันนี้ข้อมูลที่มาให้ไม่ใช่อื่นไกลเด้เราพยายามเคลียร์หาข้อยุติธรรม อันว่าธรรมะกับชีวิตกับสังขารทำอย่างนั้นจะบริสุทธิ์ที่สุดจะรู้ตื่นเบิกบานเนี่ย มาจำมาอีกถ้ามันหลงอ่ะธรรมะชีวิตสังขารเนี่ยทำยังไงจึงจะไม่เป็นสัตว์จึงจะไม่เป็นคนจึงจะเป็นพระอริยเจ้า นะ รู้ทันไหมเห็นทันไหม ธรรมะชีวิตสังขาร ให้มันสะอาดให้มันสว่างให้มันสงบเลยสามอย่างแค่นี้แหละ ข้าพเจ้าไม่ต้องไปหาลู่ตำเลตำราจากคนโง่ชั้นล่างไม่ใช่หรอกไม่ต้อง เพราะความรู้คนชั้นล่างรู้สึกว่ามันหนักสมอง ไม่เหมือนความรู้พระเจ้าสบาย โปร่งใส ว่าง <laughs> ท่านว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ภาษาสวยๆนะว่างเปล่าไม่มีอะไรเนี่ยแค่นั้น แต่พวกท่านเอาไปใช้ไม่ได้หรอก เพราะพวกท่านมันเป็นภูเขาร้อยลูกพันลูก <laughs> มันไม่ใช่ก้อนหินพวกท่านนะมันไม่จะว่างโปร่ง ไม่มีอะไรยังไง พระคุณเจ้าทุกรูป ถ้าจะมาหล่อพระร่วมเตรียมตัว นึกให้ใสกว่าโยม ต้องสวด ติวาคพะให้มันจบ ถอยหลัง เริ่มถึงปลายถึงต้นกลับมากลับไปทุกรูปเลย ต้องแทนพ่อ เราจะหล่อพระรูปอันเนื่องจากนามของเรา จำไปแน่ล่ะ ที่ไปโชว์ถอยหลังได้ไหมล่ะ เอาเนี่ยเขียนให้เพื่อน เอา ติวาคพะโสปติอีนี่นะสุดท้ายนี่นะ องค์นี้ไว้มันจะพูดมันเจ้าเนี่ย ต้องพิมพ์ให้เพื่อนวันพรุ่งนี้แหละจะเอาอยู่นี่อยู่วัดเราสวดว่า นัตถินัตถิศูนย์ยังศูนย์ยังวิวิตังวิวิตังเราเจริญอยู่วัด สาม แต่มานี่เราต้องการให้มีพลัง เป็นสหภูแปลว่าจิตที่มีเพื่อนฝูงมากมาช่วยเหลือกันให้บ้านเมืองของเรา ร่มเย็นเป็นสุขเราจึงเอาพลังของพระพุทธเจ้าเป็นสหภู ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เดี๋ยวมันพระจะมาเปิดอย่างข้าพเจ้ามีกี่องค์ล่ะ ลูกตาเนี่ยเอาใส่รถก็เต็มแต่จะมาพูดอย่างข้าพเจ้ามันไม่ค่อยมี มันมีแต่ขึ้นอืดนะ อาตมาภาพ โอ้ยมันใหญ่โตนักหนากันอะไรเนี่ย พูดจบลงเลยคนก็หนีโยมก็หนีแล้วแต่พระหมาดับ โอ้ยมันไม่ไหวนี่จึงขอร้องว่าโยมเจริญกี่อย่างพระเจริญกี่อย่างให้มันรู้เรื่องไม่ต้องเอาหรอกว่านัตถินัตถิศูนย์ยังศูนย์ยังวิวิตังไม่ต้องให้เอาอิติปิโสแทนแต่จะถอยหลังเนี่ย ต่างคนไม่ต้องพูดหรอกเวลาเจริญก็ตามที่เราบอกนะเป็นธรรมจักรแต่ว่าภาวนาในใจทุกคนนิ่งอย่าไปคุยกันถ้าจะคุยออกไปอย่ามานั่งแถวนี้ เขาต้องการให้นิ่งสงบเย็นว่างไว้ประมาณร้อยทั้งร้อยเลย อย่าให้มีอย่างอื่นมาก่อกวนพวกท่านอย่ามาปรุงวิตกวิจารณ์ให้มันฟุ้งมันซ่านขึ้นเลย เรานั่งนิ่งสงบเย็นว่างก็พอ เรามาสร้างพระพร้อมกันประมาณสักไม่เกิน2 ชั่วโมงหรอกท่านก็เสร็จหรอก กะว่าทุกท่านเสียสละความโง่ออกจากใจ แล้วก็สร้างความผ่องใสมาสู่จิตก็พอ อย่ามาอวดรู้อวดเห็นอะไรไม่ต้องมาคุยกันเลยเย็บปากหมดเลย ไม่ได้พูด2 ชั่วโมงให้มันตายไปเลยข้าพเจ้าจะเผาให้ ถ้ามันจะตายจริงๆน่ะ ขึ้นป้ายเลยนะอย่าหาว่าข้าพเจ้าโหดเพราะว่าไปพูดกันแต่ละครั้งมันเกิดวิตกซ่านวิจารณ์ฟุ้งมันไม่สงบเลยมันก่อกวนกัน ขนาดพระเนี่ยสวดมันไม่ถูกต้องมันยังทำให้ฝาดต่ออักขระพยัญชนะเนาะ ต้องให้มันถูกต้องเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ต้องเอาเรียบร้อยเข้าไปเวทีนี่ ก่อนประมาณ10 นาทีให้มันเรียบร้อยหมดเลย ดูเรียบร้อยประมาณ 100% หรือ 120% ข้าพเจ้าจะค่อยย่องย่องมาตรวจดูถ้ามาดูอีมริกข้าพเจ้าหนีเลย ไม่หนีเลยเพราะว่าไปอยู่กับซากศพมันไม่ค่อยสับปรด พวกท่านมันเป็นกับซากศพถ้าคุยกันหยอกกันมันเป็นซากศพ ท่านนิ่งเป็นอริยะเลย พระเจ้านิ่ง พูดดีพูดชั่วนิ่งจึงเป็นอริยะ เสียสละเป็นขีณาสพเรียนจบเป็นพระอรหันต์ กล้าไหมพวกท่านนะ มาแตะไหล่กันดูสิ อยากพบคนดีๆแท้ๆมันมีกี่เปอร์เซ็นต์วะคนดีๆเนี่ย ที่ไม่มีผีเข้ามาเลยเนี่ย หายากเนาะคุณโยมเนาะ เนี่ยคุณโยมที่เป็นลูกศิษย์อยู่ แฟนของคุณกบเนาะ เป็นลูกศิษย์ข้าพเจ้าข้าพเจ้ารับท่านนะ เขาเป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต จากนี้ไปจงอย่าลืมพระอริยเจ้าเหยียบรอยพระอริยเจ้าไปที่ไหนมันไม่มีโทษมีทุกข์หรอกท่านเลยที่กล่าวมาเนี่ยคงรับทราบนะวิธีปฏิบัติงานเนาะว่าไง หมาน้อย กับองค์ลายๆเนี่ยก็ช่วยกันด้วยเนี่ย ตายไม่ได้เกิดแต่คนแขนลายเนี่ย <laughs> มันลายดับ <laughs> ลูกน้องเราเหมือนกันเนี่ยไปอยู่กับเราเนี่ยท่านแหลมเนี่ยวันนี้จึงให้ข้อมูลทุกท่านว่าก่อนจะมาปฏิบัติศาสนกิจในวันพรุ่งนี้ข้าพเจ้าห่วงใย เพราะว่าพากันทำแบบโกโลโกโสไปแบบไม่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เลย อยากทำอยากทำอยากพูดก็พูดอยากทิ้งทิ้งคว่างคว่างมันเลยมันความศักดิ์สิทธิ์มันเลยไม่มีท่าน จำดีๆว่าขึ้นอกขึ้นใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือจิตบริสุทธิ์นี่ของโยมแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือจิตหลุดพ้นคือของพระเนี่ย นี่ตั้งใจไว้อย่างน้อยๆที่สุดก็ให้ได้ประมาณสัก 85% นะไป ถ้ามันไม่เต็มร้อย เวลาแกะพิมพ์ออกมาเนี่ยพองดงามมองเห็นหน้าตาเอิบอิ่ม เป็นประภัสสรเนี่ย ข้าพเจ้าต้องการอย่างนั้นหน้าพระถ้าเป็นประภัสสรแสดงว่าพระองค์นั้นมันมี อะไรเขาเรียกว่าพร้อมทั้งคำสั่งเต็มทั้งคำสอนอยู่ในใบหน้าเลย มันจะไม่มี นิวรณ์ อนุสัยอาสวะเลย เราต้องมาหนึ่งละนิวรณ์สองถอนอนุสัยสามไล่อาสวะเนี่ย ชำระอกุศลเนี่ย เหยียบความมืดมนอวิชชาไปช่วยกัน ฟังรหัสเนี่ยล่ะ ไม่ได้ทำอะไรเจ้าค่ะครับผม นับตั้งแต่นี้ไปหนึ่งละนิวรณ์สองถอนอนุสัยสามไล่อาสวะสี่ชำระอกุศลสุดท้ายข้อที่ห้า บังคับความมืดมนคืออวิชชาออกจากใจ เข้าไปเวทีเลย ได้ยินไหมคำที่กล่าวมา นี่แหละคำหล่อพระ พวกเราไปหาหล่อพระมาทั่วเมืองไทยล่ะมีองค์ไหนมาบอกพวกคุณแบบนี้ อย่างคุณโยมไปทั่วไทย ไปหาหล่อพระแทบตายหมดเงินไปหลายสิบล้านแล้วแต่ไม่เห็นพระสักองค์ครั้งขลังมีแต่เขา อะไร เอาหนึ่งละนิวรณ์ ถอนอาสวะอนุสัย ขับไล่อาสวะ ชำระอกุศลดับความมืดมนอวิชชาเนี่ย ไปพออย่าคุยกันอย่าพูดกันภาวนาไป ท่านในอำเภอก็บอกลูกน้องให้บ้างนะ อย่าให้เขามาล่วงที่ต่ำล่ำที่สูงพระอริยเจ้าเดี๋ยวมันเป็นบาปใจ ไฟไม่มีตัวมีตนแต่มันกัดคนตาย บาปจิตเหมือนกันแหละไม่มีตัวไม่มีตนทำคนไปตกนรกได้ อันนี้รับทราบเอาสรุปให้ฟังมาเนี่ยเป้าหมาย มีแค่นี้แหละคือต้องการจะมาฟื้นฟูดินแดนนี้ให้เป็นดินแดนรองออกจากสวนโมก เพราะว่าสวนโมกเรามีโชคดีเพราะเรามาศึกษาแต่06เนาะ สมัยมา ภูมิเลียงมาอธิษฐานจิต ข้าวใส่ นกเป็ดเยอะ ถ้าใครมีวาสนานกเป็ดมากินโว้ย เราไปนั่งสุดท้ายก็มากินเราไปนั่งกลางมากินนั่งหัวมากินนอกนั้นไม่มีกินเลย พระเข้าไปที่เจ็ดรูปเจ็ดรูป จนเขาอิจฉาว่าเรามีคาถาเรียกสัตว์ เขาไม่รู้จักว่าบารมีผลสุดท้ายเห็นมันดับหมดเลยเหลือแต่เราองค์เดียว เลือดสวนโมกไม่ใช่ อำเภอชายาไม่ใช่เลยภูมิเรียงองค์นี้มาอยู่ที่แรกนะ มาอยู่กับนกเป็ดนะ06อาจารย์พุทธะกำลังเข้มข้น เราก็มาเข้มข้น กี่ปีวะ06เนี่ย ฮะ เกือบ50บ่ นู่นน่ะเบิ่งนู่นน่ะมันจะขนาดนี้พวกคุณนึกดูที่ ไอ้กระเดกกระดางอย่างพวกคุณนี่มันด้วย มันจะไม่อะไร ข้าพเจ้าจึงอยากจะฟื้นฟูรักษามรดกของพ่อให้เข้มข้นตามพ่อ ไม่ต้องมาชวนไม่ต้องมาแย่งมาฉันรู้มากเธอรู้น้อยไม่ต้องพูดไอ้เรื่องรู้นะไม่ต้องพูดหรอกมันเรื่องละเธอละจริงไหมล่ะ ไอ้รู้นะมันรู้แต่ว่าคุณเคยละไหมล่ะ เนี่ย เราจึงต้องการว่าวันพรุ่งนี้ใครรู้ใครเห็นอะไรก็ตามต้องช่วยกันละ จำให้ทุกท่านนะที่พูดนี่นะ เจริญพร ท่านนี่ก็พอใจละบัดพรุ่งนี้จะได้มาหล่อพระประมาณเที่ยงนะท่านเนาะ เที่ยงตรงหมดเรื่องอะไร เที่ยงตรงเวลาเที่ยงตรงข้าพเจ้าจะต้องมาก่อนประมาณสักไม่น้อยกว่า30 นาที จึงมา ต้องได้เวลาเด้ถ้าไม่ได้ไม่เสด็จ <laughs> เอาพิธีกรรมมา เดี๋ยวลูกน้องข้าพเจ้ามาแล้วท่านสุรพลกับคุณแก้วจะพาทำให้มันเป็นองค์แรก